ลิ้นติดโปรแฟร์ อ้าว Pride Month นี้เราสองคนขอเชิญชวนนะคะ มาเลยงานลิ้นติดโปรแฟร์รออยู
เพราะว่าเราสองคนนะคะ
่
รวบรวมของอร่อยกว่า เจ็ดสิบ ร้านค้านะคะ วันที่ สิบสองถึงสิบแปด มิถุนายนนี้ ชั้น G เซ็นทรัลนครสวรรค์ค่ะ
ไปช็อปไปชิมกันได้อย่างเท่าเทียมนะคะ
ไปค่ะ
มาช็อปค่ะมาช็อป
Go on the go อยากกินปลาทูไหม
มาถ้าเกิดพูดถึงปลาทูนะคะต้องร้านนี้ไงบ้านปลาทูมหาชัยสวัสดี
เอ๊ะ
สวัสดีครับผมเราคัดสรรแต่ปลาทูที่เกรดเออย่างดีมาเลยนะครับผม
เฮีย
อันนี้คือปลาทูนึ่งนะคุณท็อ
ครับ
ใช่ก็คือขาวสวย
ปค่ะ
มานึ่งใหม่สดทุกวันนะฮะ
อ้วนสั้นสดใหม่จืดมันไม่แข็งไม่เค็ม
เออ
อันนี้เป็นปลาอินทรีฮะรสชาติกำลังดีจะไม่เค็มปี๋เหมือนกระดานทั่วไปซาเตียต้มเค็มหวานโบราณอันนั้นราคามีร้อยร้อยยี่สิบแล้วแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะฮะ
เหรอ
และน้ำปลาทูคุณเด็ดยังไงเฮีย
ตามมาตั้งนั้น อันนี้ก็เป็นสูตรโดยเฉพาะของบ้านปลาทูเลยฮะรสชาติกลมกล่อมหาทานยากสมัยนี้รสชาติแบบนี้นะฮะถ้าไม่อร่อยหิ้วก้างมาคืนได้ของเรานี่
ว่าร้าน อ่า
ได้เลยครับผม
ไม่อร่อยหิ้วก้างมาคืน
ขอบพระคุณเฮียบ้านปลาทูมหาชัยค่
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะแท้ไม่แท้
ะ แท้แน่นอนค่ะเพราะนี่คือ KunnookOrangeJuice สวัสดีค่
โอ้
สวัสดี
ะ
ยคุณนุกสวัสดีค่ะ
ค่ะ น้ำส้มของเรานะคะ ใช้ส้มจากเกษตรกรไทยที่ปลูกในประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่เติมน้ำตาล ไม่ใส่สารกันบูดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้นะคะเราเอามา สอง ไซส์ด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีไซส์เล็กขวดละ สี่สิบ บาท เจ็ด ขวด สองร้อย ค่ะ ใครรู้สึกว่ายังไม่จุใจนะคะ เรามีขวดใหญ่ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แถมขวดเล็กด้วย หนึ่ง ขวดเผื่อว่าใครอยากจะทานเลยตอนนี้
อ่าอร่อยมากแบบปั่นคุณก้องเลิศเลยใช่ไหม
ชื่นใจขอบคุณมากคุณโน
ขอบคุณค่ะ
บอกก่อนนะคะว่าราคาสินค้าจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านเลยค่ะ
อุ๋ยรับรองของอร่อยร้านดังเพียบ
วันที่ สิบสองถึงสิบแปด มิถุนายนนี้ชั้น G เซ็นทรัลนครสวรรค์ค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์